สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบการแข่งขันระหว่างไทยและแคนาดาในนัดสุดท้ายนะคะ ที่ได้ทำการแข่งไปเมื่อเช้านี้ สื่อของจีนค่ะ ก็ได้ทำรายงานข่าวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยค่ะ เขาพาดข่าวเอาไว้ใหญ่ๆเลยนะคะ เขาเขียนว่าคิมยอนคยองต้องเสียใจหนักที่ไทยรักษาตำแหน่งไว้ได้สำเร็จ ในขณะที่วอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้นั้นตกชั้น อนาคตอาจเป็นเรื่องยากที่พวกเธอจะกลับไปเล่นในเวิลด์ลีกค่ะ เขาพาดข่าวเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่ต่ายก็ได้เคยพูดไปนะคะว่าจีนเนี่ยเขาค่อนข้างจะเกาะติดสถานการณ์ของวอลเลย์บอลสาวไทยเราเป็นอย่างมากค่ะ โดยที่เนื้อหาของทางฝั่งจีนเนี่ยเขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะว่าในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเมื่อเช้าวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงแคนาดาไป สองต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดต่อสามสิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบสามต่อสิบห้า โดยอัจฉราพรคงยศทำคะแนนได้สูงสุด ยี่สิบเจ็ด คะแนน พิมพิชยาทำคะแนนได้ ยี่สิบสาม คะแนน และทัดดาวทำไป สิบห้า คะแนน ด้วยความมุ่งมั่นในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายทำให้ทีมชาติไทยยังอยู่ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกหรือว่า วี เอ็น แอล ต่อไป สื่อของทางฝั่งจีนนะคะ เขาก็ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ด้วยค่ะว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้รั้งอันดับสุดท้ายและในที่สุดพวกเขาก็ตกชั้นทำให้พลาดการเล่นในลีก วี เอ็น แอล ในปีหน้า ในศึก World League ครั้งนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยและทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ได้ทำการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง นัดและทั้งสองทีมต่างชนะเพียงครั้งเดียวแพ้ถึง สิบเอ็ด ครั้งแต่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกลับชนะในเซตมากกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้พวกเธอจึงสามารถรักษาตำแหน่งไว้ได้สำเร็จ และหลังจากรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้แล้วโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็นักกีฬาต่างก็กอดคอกันสื่อของจีนเขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะและเขาก็ได้รายงานต่ออีกค่ะว่าในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกถือเป็นการแข่งขันระดับโลกรองจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกและก็โอลิมปิกหากมีการฝึกซ้อมที่ดีไทยและเกาหลีใต้จะได้อยู่ในการแข่งขันในระดับเวิลด์ลีกต่อไปความตื่นเต้นถูกเปิดเผยแล้วทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้นั้นตกชั้นน่าเสียดายจริงๆสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้พวกเขาถือเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งระดับโลกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ตอนนี้พวกเขากลับไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองได้สื่อของจีนเขาเขียนเอาไว้แบบนี้นะคะว่าปีหน้าจะไม่ได้เห็นพวกเขาอยู่ในเวิลด์ลีก และเขาก็ได้รายงานข่าวต่ออีกค่ะว่าเมื่อคิดย้อนกลับไปคิมยอนคยองสมัยที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ยังครองอำนาจอยู่ทีมของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากสามารถคว้าแชมป์รอบรองชนะเลิศโอลิมปิกได้ถึงสองครั้งแต่หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ไม่มีคิมยอนคยองพวกเขาก็ถูกทำลายรูปแบบการเล่นหรือฟอร์มไปหมดแล้วตอนนี้พวกเขาไม่เหลืออะไรเลยเมื่อทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในการอยู่รอดในลีกแต่ทีมเกาหลีใต้ได้รับการยืนยันว่าตกชั้นนี่จึงถือว่าเป็นเรื่องยากที่จะได้เห็นทีมเกาหลีใต้ในระดับเวทีนานาชาติน่าเศร้าจริงๆ เขาเขียนเอาไว้แบบนี้นะคะที่ทีมรอบรองชนะเลิศจากสองโอลิมปิกกำลังจะถอนตัวเองออกจากการแข่งขันระดับนานาชาติค่ะแล้วเขาก็ได้ตั้งคำถามเอาไว้ในเนื้อหาข่าวด้วยนะคะว่าใครจะไปเข้าใจความเจ็บปวดในใจของคิมยอนคยองค่ะ และเขาก็มีการพูดถึงคิมยอนคยองด้วยนะคะในสื่อของจีนได้รายงานข่าวต่ออีกค่ะว่าคิมยอนคยองสามารถรักษามาตรฐานวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ให้อยู่ในระดับสูงสุดมาหลายปีด้วยความแข็งแกร่งของเธอและยังนำทีมเข้ารอบรองชนะเลิศโอลิมปิกได้ถึงสองครั้งน่าเสียดายที่ทีมชาติของเธอนั้นไม่สามารถกลับมาในระดับที่เธอเคยอยู่ได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คิมยอนคยองประกาศอำลาทีมชาติและยุติอาชีพวอลเลย์บอลอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบห้า นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องและเขาก็ถูกคัดออกเป็นปีแรกในการตกชั้นของ วี เอ็น แอล ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ปัจจุบันอยู่ที่อันดับ สามสิบเจ็ด ของโลกไม่น่าจะเป็นไปได้ที่พวกเธอจะกลับเข้าสู่ วี เอ็น แอล ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าพวกเธอมีโอกาสเพียง สาม ครั้งเท่านั้นได้แก่ชิงแชมป์โลกในปีนี้รายการชิงแชมป์เอเชียปีหน้าและรายการ เอ วี ซี แต่จากอันดับนี้ก็เป็นคำถามเช่นกันว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้จะสามารถไปแข่งขันชิงแชมป์โลกในอีก ยี่สิบเจ็ด ปีข้างหน้าได้หรือไม่ เขาเขียนรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะสำหรับเกาหลีใต้แต่อย่างไรก็ตามค่ะเราก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยเพราะว่าเป็นสองทีมที่จะรอดตกชั้นได้แค่เพียงทีมเดียวนะคะแล้วสื่อของจีนเขาก็เกาะติดสถานการณ์การตกชั้นมากๆนะคะแล้วเขาก็ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้ค่ะเอาละค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อหาข่าวของทางฝั่งจีนที่ต่ายเอามาฝากแฟนวอลเลย์บอลค่ะแฟนวอลเลย์บอลท่านใดมีความคิดความเห็นอยากจะเสริมเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ